General Dynamics ขอเชิญพบกับเทพเจ้าแห่งการ burn God of Afterburning F-111 Aardvark สวัสดีครับ วันนี้แอดมินก็มาพร้อมกับ F-111 Aardvark นะครับ Aardvark นี่ก็คือชื่อของสัตว์ชนิดนึงนะครับ ที่เขานำมาตั้งเป็น ชื่อของเครื่องบินลำนี้นะครับ ลักษณะมันก็จะเป็นหน้ายาวๆคล้ายหมูนะครับ แต่ว่ามีหูยาวนะครับ อันนี้ก็คือตามคำเรียกร้องของท่านผู้ชมนะครับ ที่อยากจะเจอ F-111 ซะเหลือเกินนะครับ วันนี้มาแล้วนะครับ F-111 นะครับเป็นเครื่องบินลำแรกนะครับ หรือว่าเป็นเครื่องบินแบบแรกนะครับ ที่สามารถลู่ปีกได้นะครับ เพื่อเสถียรภาพในความเร็วต่ำแล้วก็ลดแรงต้านในความเร็วสูงนะครับ และทำให้เกิดเครื่องบินที่สามารถลู่ปีกได้ตามมาอีกเยอะแยะมากมายนะครับ อย่างเช่น f-14 Tomcat แล้วก็ข้ามฟากไปทางโซเวียตก็จะเป็นซู 17 เป็นต้นนะครับ F-111 นะครับ เป็นเครื่องบินโจมตีทางยุทธวิธีระยะกลางนะครับ แล้วก็ยุทธวิธีแบบอเมริกันนะครับ ที่มีบทบาทมากกว่าเครื่องบินทิ้งระเบิดแล้วก็เครื่องบินลาดตระเวนนะครับ พัฒนาขึ้นมาในช่วงปี 1960 หรือว่าพุทธศักราช 2503 ครับ โดยบริษัท General Dynamics เข้าประจำการในปี 1967 นะครับ กับกองทัพอากาศสหรัฐ แล้วก็หลังจากนั้นไม่นานนะครับ ก็ได้ไปเข้าประจำการในกองทัพอากาศของออสเตรเลียนะครับ F-111 ครับ เป็นผู้บุกเบิกด้านเทคโนโลยีอย่างหลายอย่างนะครับ อย่างแท้จริงเลยนะครับ เช่น Variable Sweep Wings หรือว่าปีกที่สามารถลู่ได้แล้วก็กางออกได้นะครับ แล้วก็ After Burning Turbofan Engines นะครับ นี่ก็คือการฉีดน้ำมันออกนอกเครื่องแล้วก็เผาไหม้ หลังจากที่บินขึ้นไปแล้วนะครับ นี่คือความสามารถของ F-111 นะครับ นอกจากนั้นก็จะเป็นเรดาร์ติดตามภูมิประเทศแบบอัตโนมัตินะครับสำหรับการบินในระยะต่ำด้วยความเร็วสูงนะครับ แต่ F-111 นะครับก็ประสบปัญหาหลายอย่างในช่วงพัฒนาขึ้นมาตอนแรกๆนะครับ ในความตั้งใจที่เขาตั้งใจไว้คือว่าจะเอาไปเป็นเครื่องบินขับไล่ของกองทัพเรือนะครับ แน่นอนนะครับ ไปอยู่กับกองทัพเรือมันต้องลงเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับ แต่ว่าด้วยสรีระของมันแล้วก็ว่าด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ มันไม่สามารถที่จะขึ้น เรือบรรทุกเครื่องบินได้อย่างปลอดภัยนะครับ แน่นอนว่ามันขึ้นได้ แต่ว่ามันไม่ปลอดภัยสำหรับนักบินเพียงพอนะครับ เขาเลย ยกเลิกหรือว่าล้มเลิกโครงการนี้ไปครับ นี่คือสิ่งที่ F-111 ทำไม่ได้นะครับ แล้วก็กองทัพอากาศสหรัฐครับปลดประจำการ F-111 ในปี 2533 นะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็เป็น F-111 FS นะครับ ในปี 2539 แล้วก็ยังมีรุ่น EF 111S หรือว่า 111S นะครับ นี่ก็คือของกองทัพอากาศของออสเตรเลียนะครับปลดประจำการในปี 2541 ครับ แต่ว่าถึงอย่างไรก็ตามนะครับF-111 Aardvark ลำสุดท้ายนี่ก็ปลดประจำการล่าสุดที่หลังเพื่อนลำแรกแล้วก็ลำสุดท้ายนะครับ คือในปี 2010 นั่นเองนะครับ และกองทัพอากาศสหรัฐครับ ก็ได้เลือก F-15E Strike Eagle นะครับเข้ามาแทน F-111 นะครับ แล้วก็เข้ามาประจำการแทนในภารกิจโจมตีระยะกลางนะครับ แล้วก็นำ B-1B Lancer นะครับเข้ามาทำหน้าที่ทิ้งระเบิดแทนนะครับ ในสมัยก่อน F-111 ก็จะทำหน้าที่คนเดียวนะครับ ฉุกละหุกเลยครับ ช่วงหลังมากองทัพอากาศสหรัฐแยกภารกิจกันออกเป็น 2 แบบนะครับ แล้วก็ F-111 Aardvark นี่แหละครับ ก็สามารถทำภารกิจได้ประสบความสำเร็จมากมายนะครับ อันนี้แอดมินยกตัวอย่างอย่างภารกิจของ Desert Storm นะครับ ในปฏิบัติการพายุทะเลทรายในอิรักนะครับ F-111 เนี่ยครับ สามารถที่จะทำลายรถถังอิรักได้มากกว่า 1,500 คัน นั่นเท่ากับว่ามันปฏิบัติการได้ดีกว่า A-10 Warthog นะครับ หรือว่าเจ้าหมูป่านะครับ <laughs> ในสงครามอิรักนี่ขึ้นชื่อลือชามากนะครับสำหรับ F-111 เพราะว่ามันบินมาสูงบินมาเร็วนะครับ นี่น่าจะมีความเร็วกว่าเจ้า Warthog เยอะมากนะครับสำหรับ F-111 Aardvark ออกชื่อยากซะเหลือเกิน ต่อไปเราก็มาดูสเปคของ F-111 Aardvark กันนิดนึงนะครับ ใช้ลูกเรือ 2 คนนะครับ นั่นก็คือนักบินคนนึงแล้วก็คนควบคุมการทิ้งระเบิดอีก 1 คนนะครับ ความยาวอยู่ที่ 22.4 เมตร ความสูงอยู่ที่ 5.22 เมตร ก็หมายความว่าปีกที่กางออกไปได้สูงสุดนะครับคือ 19.2 เมตรนะครับ Empty weight 2,100 21,400 กิโลกรัมนะครับ Load weight ก็อยู่ที่ 37,600 กิโลกรัม Maximum Take off weight อยู่ที่ 45,300 กิโลกรัม แล้วก็ความเร็วสูงสุดที่ทำได้ก็คือ 2.5 มัคหรือว่า 2,655 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เพดานบินก็อยู่ที่ 20.1 กิโลเมตรนะนี่สูงมากๆครับสำหรับ F-111 มันจะสูงอะไรขนาดนั้นครับ 20 กิโลครับ <laughs> นี่ก็คือเรื่องราวของ F-111 นะครับ อันนี้แอดมินดูรูปร่างหน้าตาแล้วก็มันก็ไปคล้ายกับB1 Lancer เหมือนกันนะครับ แล้วก็ไปคล้ายกับ Tomcat แน่นอนครับว่ามันเป็นเครื่องบินปีกลู่เหมือนกันก็ต้องใช้เทคโนโลยีหรือว่าวิศวกรรมเดียวกันนะครับ มันทำให้มีหน้าตาคล้ายกัน แต่ว่ามีบางคนบอกว่าข้อด้อยของมันก็คือว่ามันทุกอาวุธได้น้อยครับ อันนี้แอดมินก็ ไม่น่าจะเป็นไปได้ในความเชื่อของแอดมินนะ ทางวิศวกรรมนี่เขาคงคิดไว้แล้วครับ ในขณะที่มันบินไปบรรทุกอาวุธที่ปีกนะครับ ไม่ใช่ใต้ท้องนะ มันทุกอาวุธที่ปีกนี่เขาคงคิดแล้วว่าถ้ามันลู่ปีกไปข้างหลัง อาวุธจะอยู่ลักษณะไหนนะครับ อาจจะเป็นเรื่องราวอย่างอื่นมากกว่านะครับ ที่มันไม่ได้ไปต่อ ถึงแม้ว่ามันจะมีความสามารถเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่าเครื่องบินในยุคหลังๆก็พัฒนาเทคโนโลยีขึ้นไปเยอะ แน่นอนว่ามันต้องดีกว่านะครับทำให้เครื่องบินปีกลู่นะครับเริ่มถูกปลดประจำการออกไปเรื่อยๆ แม้กระทั่งเจ้า f-14 Tomcat นะครับ ก็ไม่สามารถที่จะยืนหยัดอยู่ในUS Navy หรือว่ากองทัพเรือของอเมริกาได้นานนักนะครับ แล้วก็นำ F-15E Strike Eagle เข้ามาแทนนะครับ เพราะว่ามีความเร็วนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ F111 นะครับ Aardvark นี่ครับออกชื่อยากนิดนึง แอดมินเชื่อว่าการที่มันถูกบทส่วนหนึ่งก็เพราะชื่อของมันที่มันออกยากนี่แหละครับ <laughs> วันนี้ก็นำมาฝากกันแล้วนะครับสำหรับ F111 Aardvark <laughs> หน้าตามันก็สวยดีนะครับแอดมินชอบตอนที่มัน burning นะครับอันนี้แอดมินให้มันเป็นตัวพ่อแห่งการ burn เลยครับ อาจจะมีเครื่องบินหลายรุ่นนะครับที่สามารถ burn ได้ แต่ว่ามันเป็นเครื่องบินรุ่นแรกครับแบบแรกผู้นำแฟชั่นในการ burn ทีเดียวนะครับ F111 Aardvark ชื่อนี้จะอยู่ในความทรงจำของเราไปอีกนานนะครับ